หมวกเสร็จแล้วครับกล้อง ฝั่งนี้คือฝั่งที่ซ่อมมานะครับ โอเค จะ ผมให้ 80% นะครับที่เขาโอเคขึ้นมานะครับ นานหน่อยนะครับนานหน่อยโอเคใบนี้กล้องอยากให้ทำอะไรบ้างครับ มา ถึงเวลาที่ต้อง ลุ้นกันอีกแล้วนะจ๊ะโอ้โอ้โอ้ยังไม่ได้ล็อกขอโทษขอโทษครับการใช้ torque ครับเหมือนเดิมครับ นำไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ torque ของเราไม่หวงด้วยนะ 0.3 นิว 0.35 นิวตันครับไม่ถูกไม่แพง อ่ะมาฝาข้างเบิกใหม่จ้ะ มาสิจ๊ะ น้องก้อง 68สจ68ครับคุณลอง search ใน TikTok ดูแล้วคุณจะรู้ว่าเขาเป็นใครครับเขาเป็นแชมป์เจ็ตสกีประเทศไทยนะครับคนนี้ ผมไม่รู้ว่าเขาแข่งรายการไหนหรืออะไรยังไงแต่เขาก็ไม่ธรรมดาครับแล้วก็น้องก้องเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในมหาชัยครับน้องก้องเป็นเพื่อนตั้งแต่ที่ร้านเดิมร้านเก่าเลยนะครับก็ยังตามมา service ถึงราชพฤกษ์ขอบคุณนะครับที่นึกถึงผมตลอดนะครับจ้ะ แต่ใบนี้ จบสวยนะครับ จบสวย เดี๋ยวดูก่อนดูเหมือนกับ น้องมีความไอ้นี่มา โอเค มา เราใส่ ซิลิโคนกรีซครับหรือ base ซิลิโคนลงไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ นี่เลยจ้ะ ฝาใหม่ ฝาใหม่ฝาใหม่ฝาใหม่ไม่เอานะไม่เอานะลูกไม่เอานะ
มันใส่อันนี้ข้างหลังไม่ได้
บาดูให้ เดี๋ยวตั้งใหม่ พอน้องเขาชน ระวังน้ำหกเลอะเทอะนะคะ พอน้องเขาชนตรงส่วนนี้แล้วอะมันก็เลยไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้ RX7 ไม่ใช่รุ่นหมวกนะ เสียงเมื่อกี้ครับ คำรามดีเหลือเกิน อ๋อโอเคเฮ้ยดูดีดูดีดูดี ใช่ใช่ดูไม่ชิดเกินไปครับ ฝาใหม่กลไกเก่าครับ ไม่ได้ ฝาใหม่กลไกเก่า เป็นไงลูก กลัวจริง เอา เฮ้ย ลูกพี่จะเข้าจริงๆเด้ ถ้าเข้าก็เข้านะ ไม่มีเสียงเลย ไม่มีสัญญาณอะไรให้เราเลย มาจากอีกข้างหนึ่งครับ ถุงไม่รั่วแน่นะ ฝาไหม้กลไกเก่าครับ มันมีความเวทในตัว โอเค ฝั่งนี้มีทัชชิ่งให้ผมนะครับ สักครู่ ยอดขายเท่านั้นนะจ๊ะ 100,000 อ่ะ เราจะบอกว่า เราลืมให้เขาให้จอยพวกนี้มันสัมผัสกันก่อนที่จะประกอบฝานะครับ แต่เรานะครับจะไม่ข้ามขั้นตอนนี้ เราจะถอดเขาออกมาก่อนดีกว่าครับ ประมาณนี้ เอาให้ลื่นที่สุด เอาให้เขาสัมผัสกันให้มีความ smooth ที่สุดครับ ลื่นที่สุดครับ ควรจะเป็นอย่างนั้น ถือว่าโอเค แล้วก็มีจุดหนึ่ง จุดนี้เป็นจุดสำคัญเลย เป็นทางขึ้นครับ ปลื้ดมาก ใส่เข้าไปอีกรอบจ้ะ เสียเวลาดีกว่าเสียฝานะจ๊ะ แต่ข้างเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเข้า ก็นิดนึงอ่ะ เหมือนเขาเข้าไปแล้ว แต่บางทีงัดก็หลุดออกมาก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอดูตอนใส่นะครับ ก็เราจะใส่จากข้างเขาอะเข้าไปก่อนอยู่ดี นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็มีทัชชิ่งที่ดีมา ดูนะ เขาอาจจะถอยออก เอาพอใส่เข้าไปแล้วกลไกเข้าเฉย อ๋อชิดไปเหรอ มิตินี้ไม่เคยเจอครับ โอเค
โอ้ย
โอเคจบผ่านครับเดี๋ยวนะผ่านครับไป โอโซนกัน เสร็จจบพร้อมส่งกลับแล้วจะมาลืม ใบนี้นะครับเป็นโปรแกรม repair เลยนะครับโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่สำหรับงานซ่อมสีนะครับคือใบนี้มีงานซ่อมสีมาดูดีๆนะดูดีๆแล้วทายกันว่าสีที่ซ่อมคือฝั่งไหนเอ่ยนะครับช่างที่ทำเป็นช่างที่ค่อนข้างฝีมือและเฉพาะทางเกี่ยวกับหมวกกันน็อกด้วยนะครับ ดูดีๆผมให้คุณดูรอบๆใบก่อนนะครับคุณทายเอานะว่าตรงไหนคือจุดที่ซ่อมสีนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราไม่จี้เห็นมองออกกันไหมนะครับ พอได้ไหมมองออกไหมเห็นไหมเห็นไหม ฝีมือเขาดี ถ้าไม่ดีผมไม่ มอบ สิ่งนี้ให้ถึงมือเขาแน่นอนนะครับ จุดนี้ครับ มันจะมีความไม่เท่ากันในเรื่องของเมทัลลิกครับเส้นมีความคมใกล้เคียงครับผมให้งานตัวนี้ครับ 80% ขอโทษนะพี่ช่างที่ผมไม่ได้ให้100 100มันคือ Factory ครับแต่ของพี่ 80 ผมว่านี่โคตรเยอะเลย โคตรเยอะเลยครับคือช่างที่เราส่งให้ครับคือเราไม่ได้ซ่อมสีเองที่เราไม่ซ่อมเองเราไม่เล่นกันเองเพราะอะไรเพราะว่างานผมไม่ทันจริงๆนะครับต้องขออภัยคือผมอยากทำมากนะครับผมอยากทำมาก support ที่ดีที่สุดสำหรับให้ลูกค้าเลยก็คือการที่เราเลือกแล้วเราก็แจกแจงว่าทำอะไรบ้างแบบนี้ได้แบบนี้ไม่ได้ครับ โปรแกรมที่ชื่อว่า Repair ครับ มันจะต้อง Repair Painting ครับ ก็คือตรงจุดไหนที่ไม่ควร จุดไหนที่ควรทำก็ให้ทำนะครับ แล้วก็มาทำโปรแกรม Full Detail อีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าหมวกจะจบเป็นเลี่ยมอย่างนี้ในทุกๆใบนะครับ คุณดูเองแล้วกัน สวยเนาะ สวย ดูความขาวของสี ขาวก็ขาวเดียวกันนะจ๊ะ ดูสิ เนียนตามาก ละมุนมาก ซึ่งไม่จี้ให้เห็นคือไม่มีแลกเกอร์กองเลยอะ่ะ คือเราก็ค่อนข้างที่จะ deep กับแกเหมือนกันว่าพี่ผมซีเรียสแบบนี้ อย่ากองแบบนี้ อย่าเป็นแบบนี้นะครับ พี่ช้าไม่เป็นไร ช้าไม่เป็นไร ผมไม่ติดครับ แพงไม่เป็นไรพี่ ผมไม่ติดครับ พี่ใส่มาเลย ขอแค่เนียนๆแล้วกัน โอเคจ้ะ งั้นเจ้า Arai Rx7 RV Haga Rainbow ไปนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ